สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง อีพีนี้นะครับบาวาทีพาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพาพี่น้องเข้ามาเบิงของดีราคาถูกครับพี่น้อง วันนี้พามาเบิงว่าทองใส่ใหญ่ๆบิ๊กๆแบบอยู่ในกล่องตอนนี้แหละครับพี่น้องพัวหางใหญ่ๆนะครับลำยาวๆสีแดงเข้มๆครับพี่น้อง วันนี้มาอยู่คอกฮ้อยไวกิ้งงัวงามอำเภอนามนกาฬสินธุ์ครับพี่น้องนะครับผมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเดี๋ยวทักทายกับเจ้าของคอกเพิ่นเจ้าหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอาวันนี้มีจักตัวครับผม
สวัสดีเอฟซี มีอยู่สามท้องกับหนึ่งสาวเทียบๆเลยครับ
ครับผมเอานะครับผม
ครับผม
ก่อนไปรับชมกับฝากเบอร์โทรไว้จักหน่อยแน่ครับผม
เบอร์โทรเขาก็ศูนย์แปดเจ็ดครับผมสองสามเจ็ดแปดหนึ่งสี่ห้าครับผม
ครับผม
เฟซบุ๊กกับฮ้อยไวกิ้งวัวงามน้ำดำครับผม ฝากติดตามเพจไว้กับ
เอา
ซี ที ที ฟาร์มครับผม
ครับผมกระแสเป็นยังไงครับงัวช่วงนี้อ่าเอาสู้พี่สู้รองเข้าต้นคลิปสู้ฟังจักหน่อยนะ
ก็ งัวช่วงนี้ก็กำลังพี่น้องกำลังหางัวเลยครับ เพิ่นได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็ มันพี่มีพื้นที่แล้วครับเพิ่นก็ได้หาหางัวแล้วครับเริ่มเริ่มหาแล้วครับ
ครับผมก็
โทรมาหาเรื่อยๆครับทักมาเรื่อยๆครับ
อ่าเริ่มหางัวเลี้ยงเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
นะครับผมเอารายละเอียดผมขึ้นให้ด้วยครับพี่น้องเบิ่งแม่แรกก่อน
แม่นครับผม
นะครับตัวนี้ท้องจักเดือนแล้วครับผม
ท้องห้าเดือนครับผม
อ่านะครับท้องห้าเดือนนะครับผมตัวนี้ท้องห้าเดือนเป็นสาวท้องแรกหรือเคยมีลูกมาแล้วครับ
แม่นครับ ลูกที่สองครับในท้องครับ
อ่าลูกตัวที่สองในท้องนะครับพี่น้องตัวที่สองในท้อง
แม่นครับ
นะครับผมเอาสถานะตอนนี้ก็ท้องครับอ่าสติงเล่สองศูนย์หนึ่งครับของกามปูฟาร์มครับพี่น้อง อ่ามีใบมีหลอดครบตรวจทราบเรียบร้อยนะครับเนาะ
แม่นครับผมตรวจตาตรวจลงตาสาวเรียบร้อยครับ
เอา ผสมสี่พฤษภาหกเจ็ดตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อยสติงเล่สองศูนย์หนึ่ง
แม่นครับ แม่นครับ
ลูกที่สองค่าทอง
แม่นครับ
นะครับตรวจอัลตราซาวด์มีคลิปตรวจให้นะครับใครที่ไม่แน่ใจตรวจซ้ำได้นะครับผมคอกนี้ฟาร์มนี้นะครับยืนยันที่มาตรฐานการตรวจท้องโดยใช้เครื่องอัลตราซาวด์นะครับผม
แม่นครับ ครับผม แม่นครับ
เอาลำยาวด้วยครับตัวนี้เนาะ
แม่นครับใหญ่สูงครับ
นะครับผม นี่ครับติดกระทบแดงโบดลำยาวเลี่ยมตัวดีนิสัยกะเชื่องเชื่องเลยครับพี่น้อง
แม่นครับ แม่นครับ
ชีดสวยนะครับพี่น้องเบิ้งชีดสวย จุดเด่นเพิ่นเบิ้งครับเบิ้งขัวหางนะครับ งัวหางยาวขัวงามนี่ก็เลี้ยงก็เป็นงัวงามจูงผ้าบ้านพุ่นละพี่น้องนะครับได้สบายสบายนะครับลูกเต่าเพิ่นกะเคยมีมาแล้วหนึ่งโต
แม่นครับ แม่นครับผม
โตสองค่าทองสติงเล่สองศูนย์หนึ่งพันธุกรรมสติงเล่สิบทับศูนย์ ประกันจักเดือนก่อนครับ
ห้าเดือนครับผม
ห้าเดือน
แม่นครับ
เปิดไว้
ห้าหมื่นห้าพันบาทครับ
ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับประกันส่วนสูงที่หนึ่งร้อย
แม่นครับ ร้อยเกือบร้อยหกสิบครับงวดตัวนี้
อ่าประกันที่
ร้อยห้าสิบห้าบวกครับ
ห้าสิบห้าบวกนะครับผมร้อยห้าสิบห้าบวกเลยครับพี่น้องป้าพี่น้องปากไงนะครับคลิปหูขอบดำโบด
แม่นครับ แม่นครับ แดงครับ
เม็ดสีจัดจ้านครับพี่น้องนะครับผม
แดงเจือแดงเลยครับเนี่ย
นี่ครับแดงเข้มกำไลขาดำนะครับผมชีดสวยนะครับล่ำยาว ห้าหมื่นกับอีก
ห้าพันบาทครับ
ห้าพันบาทนะครับผมร่วมทรงภาคอีสานเนาะ
แม่นครับต่อรองได้มีผู้ใดมีว่าแม่มันเอามาเปลี่ยนแลกเปลี่ยนได้ครับ
อ่าภาคอีสาน ครับผมอ่าไผมีงัวหมันเอามาแลกเปลี่ยนกันได้เด้อครับพี่น้อง
แม่นครับผม
อ่ามีงัวหมันงัวผูนะครับเอามาแลกงัวทองไปเลี้ยงก็ได้สิได้ขยายพันธุ์เร็วๆนะครับผมผู้ลางคนว่างัวผูเลี้ยงไว้โดนเมื่อยเจ้าของนะครับเอามาแลกได้ครับพี่น้องงัวตัวผูหรืองัวแม่ผสมยากๆเสียเงินไปหลายแล้วผสมบ่ติด
แม่นครับ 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 แม่น
อ่าโค้มโตกันแล้วหลอดกันแล้วเอามาเปลี่ยนงัวทองครับพี่น้องทักทายเพิ่นมาได้นะครับมาเปลี่ยนมาพูดมาคุยราคากันได้เอาเดี๋ยวเบิ่งตัวที่สองครับผมบัดนี้นะครับท้องที่สอง
แม่นครับ ไป หัวบึงหัวทองครับ
อ่าท้องตัวที่สองเป็นงัวท้องอีกเนาะ
แม่นครับผม
อ่ะเดี๋ยวไปชมกันครับผม ตัวที่สองนี่กับที่เด็ดของเพิ่นคือกันนะครับสำหรับ
แม่นครับ
เอฟ ซี ผู้เฮ็ดงานต่างจังหวัดสิกลับบ้านปีใหม่เด้อครับพี่น้อง อ่านะครับนึกถึงบรรยากาศสมัยตะกี้เลี้ยงงัวได้กินน่องงัวครับพี่น้อง ตัวนี้นะครับผมในใบก็คือกำหนดคลอดวันที่หนึ่งมกราคมหกแปดครับพี่น้อง ผสมสิบเจ็ดอ่ามีหน้าหกเจ็ดนะครับกำหนดคลอดใส่ปีใหม่เลยครับพี่น้อง
แม่นครับ
ตัวนี้ท้องแปดเดือน เป็นสาวท้องแรกเนาะ
แม่นครับสาวทองแรกครับ
อ่าเป็นสาวท้องแรกนะครับผมกำหนดคลอดหนึ่งมกรานะครับบวกลบบ่น่าจะเกินห้าถึงสิบมือครับพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับผมอ่าส่วนสูง มีร้อยห้าสิบห้าแน่นอนครับพี่น้องมีร้อยห้าสิบห้าแน่นอนแม่นี่สดสวยท้องแปดเดือนกับพ่อพันธุ์เจ้าช็อกโกแลต
แม่นครับผม แม่นครับ
ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ด นะครับเป็นพ่อพันธุ์ที่กระแสมาแรงช่วงนี้อ่านะครับหมอกนิยมผสมนะครับน้ำเชื่อดีนะครับแลนดีผสมติดง่ายให้ลูกสีแดงเข้มเลี่ยมโตดีเนื้อหลายครับพี่น้องนะครับเจ้าช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ด เม็ดสีไว้ใจได้เหลี่ยมตัวนะครับผมที่เด็ดแน่นอนครับพี่น้องพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับประกันท้องแปดเดือนคลอดหนึ่งมกรากำหนดคลอด
แม่นครับ
เปิดไว้เท่าไหรครับผม
เปิดไปสี่สิบเก้าครับ
สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ
แม่นครับ
ไผยกหูโทก่อนได้ก่อนแล้วพี่น้องถามกันมาหลายงวดทองแปดเดือนอยากเลี้ยงข้าวเดียวเห็นผลผลิตนะครับ เกี่ยวเขาออกแล้วอัดเฟี้ยงไว้แล้วบ่ทันมีงัวไปกินหญ้ากินเฟี้ยงบ่ทันมีงัวไปปล่อยใส่ทงใส่ทาย่ามว่างๆหนาแรงนะครับผมสองเดือนคลอดลูกมีงัวน้อยย่าน้ำก้นแม่แล้วพี่น้องนะครับผมโทรมาเลยนะครับสนใจสี่หมื่นกับอีก
แม่นครับ แม่นครับ เก้าพันบาทครับ
เก้าพัน บาทต่อรองได้นะครับแม่นี่เด้อครับพี่น้องตัวที่สองลำดับที่สองบริการส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับผมจาก
แม่นครับ แม่นครับ
ฮ้อยไวกิ้งง่วงงามเมืองดำๆครับพี่น้องส่งเองเด้อครับพี่น้องได้พบปะเจอหน้ากันหน้าคอกแน่นอนนะครับผมอ้าวเดี๋ยวเบิ้งทองที่สามครับพี่น้องบาดนี้
ตัดเป็น
นะครับ
เอาแม่สาวก่อนก็ได้ครับ
เอาแม่สาวมาขันก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวจังตบไทยโดยทองที่สาม
แม่นครับผม แม่นครับ
มีสาวหน่อยตัวหนึ่งครับพี่น้องมื้อนี้ลูกอ่านะครับผมอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าของกามปูฟาร์มนะครับโค้งสางไงเพราะว่าพ่อพันธุ์เป็นสาย
ครับผม
เอช เค สายงัวไงครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งสาว สวยๆหาไผอยากได้เอาไปทับเอาครับพี่น้องเดี๋ยวไปชมกันครับผมเอาครับผมมาเบิ้งแม่สาวครับพี่น้องตัวนี้เป็นลูกสาวของ
อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าครับ
อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าอายุกี่เดือนแล้วครับตอนนี้
สิบหกเดือนครับ
สิบหกเดือนนะครับผมเอามากกับส่วนสูงนี่
แม่นครับ พร้อมพร้อมผสมแล้ว มีร้อยห้าสิบบวกพู้นแล้วครับ
ผมว่ามีร้อย สี่สิบห้าบวกไป
ร้อยห้าสิบบวกครับ
เกือบร้อยห้าสิบเลยเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องเบื้องหางพี่น้องเบื้องหางพูดนะ เบื้องหางกับคอขาพี่น้องนะครับเบื้องเหลี่ยมโตเพิ่น เป็นวัวที่มีโครงสร้างใหญ่นะครับเพราะว่าพอเพิ่นเป็นสายแบรนด์
ยิน
เอช เค ครับพี่น้อง เอช เค คือขึ้นซื้อว่างัวใหญ่อยู่แล้ว พอนำเชื่ออ่านะครับผมอ่าเป็นพอนอกน้ำเขาเอามาผลิตน้ำเชื่อบ้านเฮาครับพี่น้อง
แม่นครับ
เจ้าอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้านะครับเบิ้ง โครงสร้างเพิ่นใหญ่เป็นไหนครับพี่น้องบ้านนี้ ฟังมองเปิดนะครับหอยไว้กิ่ง
เปิดไว้สามสิบเก้าครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทพี่น้องนะครับแต่กี้เนี่ยไผอยากได้หุ่นนี่เฟรมนี่ถือเงินมาอย่างหน่อยๆก็ต้องมีเจ็ดมีแปด
แม่นครับผม
นะครับผมเป็นงัวสาวอายุกี่เดือนครับ
สิบหกเดือนครับผม
สิบหกเดือนนะครับผม
เรียกอีกสองสามเดือนก็ได้ผสมแล้ว
อ่านะครับผมอีกประมาณสามเดือนนะครับสิบหกกับประมาณสิบเจ็ด
แม่นครับ
สิบแปดจับซัดผสมได้ครับพี่น้องนี่ครับ
แม่นครับยังเป็นฟันน้ำนมอยู่ครับ
เบิ้งครับอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าเบิ้งเนื้อถ่ายเพิ่นเป็นงัวแดง
แม่นครับ
โบดครับพี่น้องเลี่ยมโตดีหนังหนา ตาใหญ่นะครับผม
อยู่เฉยอยู่เฉย
เอา ราคาเปิดที่เท่าไหร่ก็ครับผม
สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
สามหมื่นเก้าต่อรองได้เด้อครับพี่น้องสนใจก็ทักทายมาได้
แม่นครับ เพิ่นอยากไปหาหมูเพิ่น
สามสิบเก้านะครับ นี่ครับผม
เพิ่นดิ้นน้ำหมูเพิ่น
ผูกไว้ก็อยากไปหาหมูครับพี่น้องนี่นะครับ เอาเดี๋ยวเบิ้งทองตัวสุดท้ายครับพี่น้องมัก
แม่นครับ
ลูกอเมริกาเจ็ดเก้าครับผมเอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์กระดูกกระเดี่ยวโครงสร้างใหญ่ๆนะครับโทรมาเลยคานี่บอกเลยว่านะครับผมหายากนะครับพี่น้องนะครับผมงัวกำลังขยับขึ้นรีบเก็บเข่าข้อเข่าฟาร์มครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวเบิ้งทองตัวสุดท้ายครับผมอ่าตัวสุดท้ายนะครับผมตัวนี้กะอ่าแม่ท้องคือกัน
แม่นครับ แม่นครับ
เป็นท้องแรกหรือท้องสองครับ
ท้องแรกครับ
อ่าตัวนี้เป็นท้องแรกนะครับผมสถานะตอนนี้ในท้องเขากี่เดือนแล้วครับ
แม่นครับ สองเดือนแล้วครับ
สองเดือนนะครับอ่าท้องกับเจ้าอ่า
เคเอฟสามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องนะครับอ่านี่ครับพอพันธุ์อีกตัวหนึ่งที่อ่านะครับผู้ใดเอาไปผสมก็ให้การยอมรับเป็นอย่างดีครับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับผลงานไม่ต้องเบาหลายครับพี่น้องตัวนี้อ่าผลงานเป็นตัวการันตีนะครับงัวพอพันธุ์แต่ละตัวดังได้ย้อนผลงานเขาครับพี่น้องไม่ได้ดังย้อนโฆษณาปันไดนะครับผมผลงานดีเขาทุกคนจังเชื่อถือ นะครับสถานะตอนนี้คือท้องสองเดือนนะครับผสมเดือนกันยาสองห้าหกเจ็ดครับพี่น้องกันยา
แม่นครับผม
สองห้าอ่า กันยายนสองห้าหกเจ็ดนะครับผมผสมวันที่แปดกันยาตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อย
แม่นครับ แม่นครับ
วัดส่วนสูงได้ร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบสองหกสิบสามครับ
อ่าร้อยหกสิบบวกนะครับผมร้อยหกสิบบวกครับพี่น้อง
แม่นครับ
เบิ้งครับความใหญ่นะครับยาวเบิ้งเหลี่ยมโตพี่น้อง หัวหางใหญ่ลามนะครับคอขาดีอ่าเป็นงัวที่องศาคอขางามด้วยครับพี่น้องเบิ้งนะครับชีดกับกระชับนะครับชีดบบิดบเบี้ยวว่ายอดจะเกินไปนะครับประกันไม่มีตำหนิสักจุดเนาะ
แม่นครับผม
ทองสามหนึ่งไผมักสนใจทักทายมาเลยนะครับฟังราคาเปิดนะครับมองเปิด
ตัวนี้เปิดไว้ห้าสิบครับ
หาหมื่นทวนทวนเนาะ
แม่นครับผม
อ่าห้าหมื่นนะครับผมตัวเลขกลมๆเลยนะครับ
แม่นครับ แม่นครับผม
ใครสนใจต่อรองเด้อครับทุกตัวอยู่นี่ต่อรองเลยทุกตัว
แม่นครับ
นะครับบริการภาคอีสานส่งฟรีอ่านะครับเหนือใต้ออกตกกะ
แม่นครับ มีงัวแม่ มีงัวแม่มันก็ยังกลับมาเปลี่ยนเลยครับ
อยากใส่ก็นั่นก็ อ่าคุยเนาะนะครับมาคุยกันได้
แม่นครับผม แม่นครับ
หรือใครมีวัวอยู่คอกอยากจะอ่า turn เปลี่ยนนะครับในงบประมาณที่อ่าพ่อต่อยอดกันไปให้ได้งัวทองไปเลี้ยงกับโทรมาพูดคุยกันได้วัวผสมติดยากวัวตัวผู้นะครับผมวัวเนื้ออยากจะเปลี่ยนเอาแม่ทองแบบนี้ไปเลี้ยงงามๆแบบนี้อยากเปลี่ยนเลือดเปลี่ยนสายในคอกในฟาร์มโทรมาคุยกันได้
แม่นครับ แม่นครับ แม่นครับ
add ไลน์กันมาเปิดพูดคุยกันตกลงราคากันได้นะครับผมสนใจโทรมาเบอร์ใดก็ครับ
เบอร์โทรเขาก็ศูนย์แปดเจ็ดครับผม
ครับผม
สองสามเจ็ดแปดหนึ่งสี่ห้าครับผม
ครับผมเอา
เฟซบุ๊ก กะฮ้อยไวกิ้งวัวงามมือดำดำครับผม
ครับผมเอา add กันมาได้ครับผมว่าทาง
ฝากติดตามไว้นะครับ
Facebook แล้วก็เบอร์ไลน์
แม่นครับ
นะครับผมผ่านไปผ่านมาทางหน้าม่นแวะเขามาเบิ้งงัวเพิ่นอยู่คอกกะอยู่ติดตัวอำเภอเลยนะครับพี่น้องติดตัวอำเภอเลย
แม่นครับ
นะครับออกมาประมาณกิโลกว่าๆจากตัวอำเภอนะครับผมอ่าบ้าน อ่านะครับหน้ามนเนาะ
แม่นครับน้ำมนต์ครับ
อ่าตำบลนามนนะครับอ่าอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องนะครับมาไงปักหมุดมาได้เลยนะครับมาบ่ถือกับโทรมาพูดคุยกันก่อนก็ได้
แม่นครับ
นะครับหรือไผแบบบ่มีโอกาสได้มากก็ add ไลน์นะครับเปิดกล่องเบิ้งโตนะครับเบิ้งเลี่ยมโตกันเลยก็ได้ครับพี่น้องเอานะครับมื้อนี้ก็ที่คอกฮ้อยไวกิ้งแน่นๆเลยมื้อนี้งัวทองทั้งหมดสามทองกับอีกหนึ่งสาวฝากพี่ฝากน้องไว้ครับพี่น้องนะครับของดีแบบนี้ราคาอ่านะครับถือว่าสมน้ำสมเนื้อนะครับสมราคานะครับพอเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องเอา
แม่นครับ แม่นครับ
อี พี นี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ขอบคุณอ่านะครับฮ้อยไวกิ้งนะครับผมอีกหนึ่งของหนึ่งฟาร์มฝากพี่ฝากน้องไว้ของดีมีคุณภาพราคานะครับสมน้ำสมเนื้อครับพี่น้องนะครับผมจากลาพี่น้องไปเท่านี้นะครับผมสวัสดีคร
ขอบคุณครับ
ับ